มาแล้วพี่น้องมาแล้วอู้ทู
ตองตองตอง
ปลาตองปลาตองพี่น้อง กระดัดแน่นี่มีคนปลาตอง เบิ้ง ว้าวคัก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 
เอาที่ไหน
I don't wanna waste no time. Even if forever's tonight, just lay with me.
สบายดีพี่น้อง สวัสดีสบายดีคือเก่าหั่นแหล้วเพิ่นว่าเนาะ มาดำป่าคือเก่าบ่ได้ไปทางใดดอก เป็นแต่ดำป่านี่แหละบัดนี้
น่าจนตะยาง
อาวุธ คู่มือเฮาเนาะ ตัวเก่าตัวเดิม เพิ่มเติมคือสิเพ ไปได้ผ่านนะ
โอ้ใส่เดียวนะ
ล้างแล้วหน้ากากคือมัวแท้
ได้หลายรอบ
ล้างมันจุ่มน้ำซื่อๆได้
จุ่มน้ำเชื่อ
เอา มา เตรียมละ เตรียมลงดำแล้ว ใส่ดิครับพี่ ใส่แล้ว ยังมาเจองูอีกได้วัน รอบนี้ฮะ
เอาสายออกไปที่ผม
เล่นเลยได้เจองูนะฮะ
สายออกมาได้ที่
พอจะจบ เอาอีกแล้วอนาคอนดาโอ้ยไปซุกใส่ได้วะ งูได้ครับพี่เก้
อยู่ใส่
เฮ้ย ลายยิงปลาคอลายยิง มาแล้วเห็นว่า ตัวแรกแห่งมา ใส่ถุง ใส่โป้มือ
คือว่าเราคนที่
วันนี้บอลพานของดีจอบยิงนก มันได้ยิงดิ มันเขาใส่เป็นกบสั้น ป่ามันจะไปนอนป่า เลาะหากิน มันเด้อ เบิ่งเนาะ ใช่แล้ววะ ซอกหาโตก็บ่เห็นปลาก็ได้ สองโตเนาะ เน้นปิ้งเน้นปิ้งมื้อนี้ เออ ทูของเท ใส่สวยใส่สวย
บ่ได้ถือกันเนี่ย
ลายยิงลายยิง
ตายแล้ว
บ่ถือนะพี่น้องปลาคอสำแขนนี่นะ
มันเสียจะเหลือเที่ยวที่
โอ้อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้นะผักเลย เก็บน้องไหน ไหนๆงามขนาดเลยครับ ผักกรูด ผักบ่ซื้อไป
โอ้หลายยอดนี่เนาะ
เดี๋ยวอยู่ทางน้ำ
เดี๋ยวไปดับ เอาตัวมาโหมอยู่นี่ นุ่งสลิปอยู่
ข้าได้จับแต่บ่ได้นุ่งนะมื้อนี้นะ
<laughs>
บ่ได้นุ่งสลิปแล้วก็นุ่งโซ่สีขาวนี่เลย
พาเราลีมันนุ่งสลิป <laughs> โอ้หดมือนี้แล้วเจ้า
โอ้ยโหด
มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว
แหม ตามมาฟัง
ดีดองๆเลย
หลายเขียน
เริ่มสิมาดแล้วได้บัดนี้ได้ ไปเดินในน้ำนี่
จับต้นกันนี่ยังมันหา
เริ่มสิหมานแล้วนะพี่น้อง โอ้จะเป็นลำบากนะ เอาแล้วผ่านเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เห็นจักตัว โอ้มาเรื่อยๆ
แต่เจียวเรียงนี่
โอ้บ่เจียวเด้อ ปิ้งปิ้ง
เมียอยู่บกก็ได้นะจ๊ะ
น้ำก็ใส่อยู่มื้อนี้ ปิดตะลุ้นอยู่ว่าแบบนี้ อุ้ยคือโหดเด้อพี่น้อง
เอาหมดเลยนะ
แมงมุมคือเท่แท้วะ คุบมัดป่าได้วะ แน่นอนแน่นอนเจ้า ปูทู กินให้อร่อยเด้อ ใส่แล้วพี่น้องใส่แล้วปุ๊บแล้วเสียงดังปุ๊บรถ
โอ้ยขวา เอาไปได้มาค้าไปเลย
เสียงดังปุ๊บรถเพิ่นว่า เอาเบิ่งเนาะ คือบ่โฟกัส พอดีปิ้งพอดีปิ้ง
กูเนี่ย
มึงฮะพอดีที่ <laughs> มานอีกแล้วมานอีกแล้ว
โอ้เกือบ กดประมาณเลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้วโซเนาะโซเนาะ
โซ่ได้มัน
โอ้ยอย่ามันรูด เฮาเน้นเอาแต่ตอนได้เนาะเพราะว่าแบตสิเบิดแล้วว่ะ มันหมานมันหมาน ยกอีกยกอีก เป็นตาได้ปิ้งอยู่ว่ะ บ่ฟาวบ่ฟาวมื้อนี้ เรียบร้อย โอ้ขาวเวลเทขนาดตัวนี้
เขาสอดหัวสถาน
ปิ้งแซ่บๆเนาะพี่น้อง มีบัวไหลได้วะ
ปลาตาหน้าฮอลลีเริ่มสิแห่แล้วนี่
ฮะ
เริ่มสิแห่ปลาเข้าหลัง
รีบบ่ได้เอาเตียงเขาเลยนั่น
เอาได้
แฟบมา
นี่ว่ากูมัวตาอยู่ดิ
นี่เนี่ยไม่ได้เอาไปใส่แล้วมั้ย
มัวตาเด้ปกติ
ล้างแล้วไหม ล้างหน้ากาก
มันเป็น ตาละ
ตัวใหญ่ไปได้ ปลาขาว มีแต่ปลาขาวหั่นแหละปลาคอคือสิบ่เห็นหน้าดอก
กองขวนแล้วนี่
มุดมาเลยมุดไหม มุดลงก้อน <laughs> กองมันนะ
ดกก่อนดกกอง
<laughs> นี่นะมันจะกับมุดลงกองไงเนี่ยกองอยู่นี่นะ
โอ้
โอ้โหนะ ลอยจวดลงไปเลย เรียบร้อยโอ้โธ่ใส่ใหญ่
ดูดิ
ใส่มันนี่มันก็ พอได้ลุ้นอยู่
โอ้ได้
เนาะผ่าน ยิงแบบบ่ได้มุดเลยตัวนี้ ใส่สวยคือเก่า เมียนผ่านอยู่ <laughs> ถูหน้าเบิ่นดูโอ้โหกระเดียวว่ากบ งอยก็เลิกอยู่ กระตู้ ขี่ขั้นขา ตัวที่สองของพานฮอลลี่
มีลายต่อไปลายอยู่ดอกบัด
ใส่สวยเยอะมาเบิ่งเนาะ ใส่สวยใส่สวย โอ้ยปวดไปแล้วนะ โอ้ย ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยแบบนี้ มีแต่ปลาขาวเนาะพี่น้อง
ลุกไปดิ โอ้
ลงแรงเพื่อน นี่ใส่
เออออกไปดิ โอ้ มันไม่ใช่เต้น
อุ้ยพี่น้องเอ้ยอุ้ยเสียวอุ้ย ผ่านทะเลเหลียว
เอาเลยงูตาเหี่ยเนาะ
กำลังด้วยพี่น้อง
ฮะเลี้ยงงูตาเหี่ยเลี้ยงหัวมันเลย
เหลียวกำลังด้วยมังงูนะ
เอาก็ร้อนมาตายก็เดียวเรากันเลย
เฮ้ย เสียว
งู
รู้ยัง
ตาเหี่ย
โบหัวจุดจุองยาน
มาดิพูดนะ
เบิ่งพี่น้อง
เออก็จะเข้าตีเนี่ย
เจอของแท้
ผมพูดเชื่อ
ดูโฟกัสวะ
คือจริงยางโละเลยเห็นไหม
โอ้เสียว
ไล่มันลงไหม
บัว
ลอยมาเอา
บัวพี่น้องเขาได้สิเป็นไรมันลง ผลงานชิ้นที่3พี่น้องอุ้ยใส่นี่ แน่นอนฮะ จับเนาะจับเนาะสีแคบเลย
โอ้ ฝรั่งเลย
เนี่ยฟ้าเด้อ
ฝรั่งดำในทะเล
เมื่อกองแล้วแม่ เย้ ได้
นี่กด เห็นไหม
ได้ยินเสียงยิงดังปักเลยพี่น้อง มาเรื่อยๆ เป็นตะปวดอยู่ก็เป็นนี่ เบิ่งเอาเบิ่งเนาะ โอ้ได้หลายแล้วพี่น้อง เหลือปิงแล้วนี่ฮะ
เป็นปลาขาว
เอาแฟบออกไหมนาย ทึกป่านะ
ออกไปใช้
มาอีกแล้ว
มีหลาย
เบิ่งน้อยใส่นี่ ใส่สวยอยู่ ใส่คำแล้วนี่บ่สวย
ใส่โล่
เอาอีกแล้วผ่านนั่นนี่บ่แม่นนะซ้อมไว้ มนป่ามนดงกลางคืน ใส่อีกแล้วทางนี้ กะคักก็เป็นนี่ยกเนาะ ผ่าน ฮอดแล้วโลนี่
นะ ไม่ขี้
เดี๋ยวฮอดโลมื้อนี้ ปิ้งกินจนท้องแตก
คนเป็นสิ่งเลย
มาแล้วพี่น้องมาแล้วอู้ทู
โอ้
ต้อง
ปลาตองปลาตองพี่น้อง กระดาษแท่นี้มีคนปลาตอง เบิ่ง ว้าวคัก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 
นี่ไงที่ถ่าย
โอ้ยลาพอเลยบุกโลกพอเลยเครื่องโตมาเลย
นี่ได้ไปนี่ เดี๋ยวไปเลย
มารีมารีนี่
ไปแล้ว
เอ๊ะลอยลงมือ
มุดลัดนี่คือที่
ง่ายอยู่เลยกิน
เอ้ยคักแล้วมื้อนี้
ปลาขาวมาเลย
เรียบร้อยพี่น้อง
โอ้ได้ตัวนี้จริง
มัน โอ้
ดับอย่างนี้
ผ่านแล้ว
ไม่เห็นปลา
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ดีรับ
ถือ เป็นปลาคอก็บ่ได้นะ หมดกำลังมันแบตสิเบิดแล้วบัดนี้
เวลาเล่นนุ่มโลกพวกนี้ติดตัวเลย
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ใส่มายกมันก็ โอ้ตัวใหญ่เนาะปลาโมเมนต์นะ
ลูกเน้นยิงป่าด้วย
โมเมนต์ปลาเนาะ
11 โลไว้นี่
ติดตามกันไปเรื่อยๆนะพี่น้อง มานมานะ มาเรื่อยๆเพิ่นว่า ใส่สวยตลอด โอ้คือฟอกน้ำได้ทางนั้น
ไซโล 2 โลนะ
โอเมนโอเมน ปลาได้หลายพอสมควรแล้วนะพี่น้อง ขึ้นไปปิ้งปลากินได้บัดนี้ เบ็ดก็สิเบิด โอ้ยทางนั้น ดำเข้าไปทางใน เรียบร้อย
ร้อยในป่า
ไม่ได้
นี่นะเช็ดรถรอบนี้
<laughs> ป่าฮอดญาติมาลุ้น <laughs> เอา หนาม
ตัวโลบ่เบิ่งเนี่ย
ออกไม่ได้ โอ้ย
ไม่ใช่ผิด
เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเพิ่นว่ายกเบิ่งเนาะ โอ้ยโลปลายแล้วนี่
ตัวนี้ใส่บ่ได้
เสร็จสิ้นภารกิจแล้วขึ้นแล้วไป ซอกหาปิ้งปลากินข้าวกันพี่น้อง ข้าวปลายามดึก ทาง หนาวหนาว พวกเราไปสิดังไฟปิ้งปลากินนะมันนี่ น่าผ่าน จัดเลย ถอกมึง ผลงานผลงาน โอ้ย มีหัดปลาตองใหญ่ ผลงานมันนี่
กินเนื้อปลาตองครับ เฮ้ย
เป็นที่กลาง
พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง กำลังก่อไฟทางนั้น
นั่นเอามาเห็นไม่ได้กิน
น้ำมัน
ไอ้ขอทานไอ้กินยามาไหม
เตรียมปิ้งปลาแล้วพี่น้อง
ไอ้กินยามาจนหันใจบ่ออกเลยไอ้ที่
สองปิ้งเน้นๆเลยเพิ่นว่า คักๆๆมื้อนี้ ปลาคอก็มี
เกลือ
มานะ
ก็มาเข้าไปติดคอเลย
ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว
รอไปนี่
มันมันมัน
ไอ้ที่คอ ซุปใส่แป้งมันมีท่อขึ้นถึงมันเขาใส่ไว้อย่างวะ
กินข้าวนำกันพี่น้อง
หายใจได้เหรอ
ไปพอจุ่มหน้าไปเบิ่งคนเด้ออก
เอาทางนั้นเข้าพี่
กันนะเนาะใส่เขาเบิ่งนี่กันนั่น หน้ากากมัวเป็น
ปลาเน้นๆปลาเน้นๆพี่น้อง สุดยอดเลยเอาปิ้งนั่นนะเข้ามาหน่อย ปิ้งนี้ออกไปนะผม
เอามาตัว
หย่อนหัวไว้นี่แหละ มันย้อยจวดจวดเดี๋ยวมันว่า
งูย่อนไหล
พี่น้อง
เป็นไงพานหนาวอยู่
หนาว
กันมือเอาสอดกันมือ
หนาวอยู่พาน
ยังไม่ได้ลง
บ่ได้มุดซ้ำบ่บ่โอ้ยบ่บ่
โอ้โห อย่าให้มันเป็นยามหนาวเลยเนี่ย
เธอโคตรเก่งเลย เดี๋ยวจะพามาดำ
ตุ้มโฮมลงไปเลยอะ
เดือนไหนว่ามันหนาวเดือน12เนาะ
โอ้มึงดำเดือนนะไม่คักขนาดเลยเนี่ยปลาใหญ่
เปลี่ยนไหม
เดือนไหนว่ามันหนาวเดือนหนึงเนาะ เดือนหนึ่งเดือนสอง
เดี๋ยวนี้12กันหนาวเลย
เกี่ยวข้าวเลย
12 เดือนกูลมออกแล้วดาวแล้วนะ
เข้าผ่านฮอลลี่ยังมันทอกซับ
เกี่ ยวเข้าแล้วก็ เดือนนึงแล้วก็หนาวเลยนะ อาบน้ำได้หมอ
มามามาพี่น้อง โอ้ยสองถ้วย
ของโปรดของโปรด
เน้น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  มีผักกระถิน
เอาเองก็
ผักอีเลิศ
ทางก็กิน
ผักปลาเลิศ
มันว่าของที่ทางอย่าง
กระถิน
ผักกระถิน กระถินลืมถิ่น
กินเลย
ผักกระถินผ่าน
มักกระดิ่งแซ่บไม่มี
มามาพี่น้องกินน้ำกัน กินข้าวตอนดึก
เจ้าแม่งอย่าง
เน้น จำเจ้า มามามา กินข้าวตอนดึก เน้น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  คอนจะตวดอยู่
โอ้มันง่ายใส่
กลางป่าปักเที่ยวแล้วมัน มีเขาผู้ค้างละ แกะก่อน
กลางไปไหม
ตายเอาอยู่พี่น้อง
มาเลือกก็แซ่บหมดเลย เลือกก็แซ่บหมดเงินเบิดไป
ไฟเฮาก็คลาสสิกขนาดเลยไฟเฮา
โอ้มันก็สุกกับปักอีเลือดเลยกับป่า
เดี๋ยวขอเวลากินข้าวก่อนพี่น้องนะ
ตั้งไว้ไหม
ข้าวอิ่มหนำสำราญแล้วนะพี่น้อง
ได้แล้วดำได้
สิได้กลับบ้านแล้วบัดนี้ อู้พานันนอนเทิงอยู่พานนะ ป่าก็เรือปิ้งว่ะ สิได้แบ่งกัน
เด็กนำคุณไทยเนี่ยมึง
ปั่นกันเมื่อแจ้วนะ โง่คอน ถ้าเข้าเบิ่งก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปจากผ่านนายเพิ่นว่า กำลังกินหอยอยู่ซิวะ <laughs> เอาบ่อาซะหอยกันเลย
มีแต่หอย
กินไปเบิด ปิดคลิปให้เนาะ
สิจิ้มหอย
<laughs> จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง